ยาเสพติดพิษร้ายผ่านชีวิต อย่ามีจิตคิดลองนะหนูจ๋า หากติดแล้วหมดอนาคต สิ้นชีวา คนรอบข้างเอือมระอาหลีกหนีไกล สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องปฐมวัยรู้คิด รู้ทันป้องกันยาเสพติดค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่ายาเสพติดเนี่ยคืออะไร ไหนใครรู้บ้างคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันว่ายาเสพติดคืออะไร เราไปดูกันเลย ค่ะ ยาเสพติดคือยาที่เป็นสารเคมีที่เราเสพเข้าไปสู่ในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นดม กิน หรือสูบ ฉีด เป็นระยะเวลานานทำให้เราติดจนทำให้ร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมอย่างเช่น บุหรี่ เหล้า เป็นต้นค่ะ แน่ๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ นี่คือสวนสาธารณะ เด็กๆลองมองรอบๆสวนสาธารณะสิคะ ว่าเด็กๆเจออะไรบ้าง เจออะไรคะ อืม เด็กๆเห็นควันไหม ควันที่ลอยอยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะ รู้หรือเปล่านั่นคือควันอะไร นั่นคือคนดูดบุหรี่นั่นเอง เด็กๆดูสิว่ามันดีไหมคะ ดีไหมเอ่ย ไม่ดีใช่ไหมคะ ทำไมถึงไม่ดี เมื่อเราได้กลิ่นควันบุหรี่สูดดมเข้าไปเด็กๆรู้ไหมว่าจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยก่อเกิดมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กเห็นคนดูดบุหรี่ อ่ะ เมื่อเด็กเห็นคนดูดบุหรี่ เด็กๆควรทำยังไงคะ ควรเข้าใกล้ไหม ไม่ควรใช่ไหมคะ เราต้องรีบวิ่งหนีออกไปให้ไกลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเจอคนดูดบุหรี่เราต้องทำไง หนีให้ห่างนั่นเอง
สำหรับวันนี้ครูลอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ